สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม J Horology Movement สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวนาฬิกา Luxury Watch จากช่องของเรา แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวขออนุญาตแนะนำช่องของเราให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนก็แล้วกันนะครับ โดย Horology Movement ช่องของเรานั้นจะมีคอนเทนต์ที่จะทำเกี่ยวกับการหยิบยกนาฬิกา Luxury Watch มารีวิวให้คุณผู้ชมดูกัน ไม่ว่าจะเป็น Rolex Patek AP ไปจนถึง Richard Mille ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนาฬิกา ทางเราขออนุญาตฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ Horology Movement ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่นาฬิกาเรือนแรกที่ผมหยิบยกมารีวิวในวันนี้กัน นั่นก็คือ Rolex GMT Master 2 Root Beer Everose Gold Ref 126715 โดยความพิเศษของตัวเรือนนี้ก็เห็นกันได้ชัดเลยครับ นั่นก็คือตัวเรือนลามไปจนถึงสายนาฬิกานั้นทำมาจากทอง Rose Gold 18K ถึงได้มีชื่อเรียกว่า Everose Gold นั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดูแพงมากๆ ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูรีวิวนาฬิกา ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนาฬิกา GMT กันก่อนก็แล้วกันนะครับ นาฬิกา GMT คือนาฬิกาที่มีฟังก์ชันการดูเวลาได้ 2 time zone คือแบบว่าดูได้ทั้งแบบ 24 ชั่วโมง และก็ดูได้ทั้งแบบ 12 ชั่วโมงที่เป็นเวลาท้องถิ่น คือเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาสำหรับนักเดินทางและนักบินเลยนะครับ และ Rolex เนี่ยก็คือผู้ที่บุกเบิกวงการนาฬิกา GMT เลย เพราะได้มีการร่วมมือกับสายการบินอย่าง Pan Am เพื่อผลิตนาฬิกาที่สามารถแสดงเวลาให้ทราบได้ 2 เขตเวลาในขณะเดียวกันขึ้นมา เพื่อให้นักบินของเขานะครับสามารถใช้ในขณะปฏิบัติหน้าที่ได้นั่นเอง ในคริสตศักราช 1954 GMT เรือนแรกก็ได้เกิดขึ้น Rolex ได้ปล่อยนาฬิกาเรือนแรกออกมานั่นก็คือ Rolex GMT Master Ref 6542 และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นครับของนาฬิกา Rolex GMT ที่ถูกพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน และกลายเป็น GMT 2 ในปัจจุบันนั่นเองครับ และพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่า Rolex มาไกลครับจากจุดเดิมที่เขาเคยอยู่ เพราะปัจจุบัน Rolex ได้มีการนำกลไกที่เรียกว่า Caliber 3285 มาใช้กับนาฬิกาตระกูล GMT ของเขาในปัจจุบัน โดยช่วยให้การเปลี่ยน local time นั้นสะดวกและง่ายขึ้นมากครับ เพียงแค่หมุนเม็ดมะยม โดยที่ไม่กระทบกับเข็ม 24 ชั่วโมงหลักเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง Rolex GMT Master 2 Root Beer Everose Gold กันบ้างนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกชื่นชอบนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือความเป็น Rose Gold ของเขา ณตอนแรกก่อนที่ผมจะได้เห็นเรือนนี้กับตาเนี่ยความรู้สึกผม gold หรือ rose gold มันมักจะฉูดฉาด แต่สำหรับ Rolex เรือนนี้เนี่ยนะครับเป็น rose gold ที่ดูไม่ฉูดฉาดเลย คือใส่ได้กับทุกชุดในมุมผมแต่งดูดีทางการก็ได้ แต่งลำลองปกติก็ดูโอเค เสริมบุคลิกให้ผู้สวมใส่ออกมาได้ดูหรูดูแพงดูดีมากๆครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ค่อนข้างเสริมบุคลิกให้กับผู้สวมใส่ และนาฬิกาเรือนนี้มีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ 40 มิลลิเมตร เคสตัวเรือนและสาย Oyster นั้นทำมาจากวัสดุที่เป็น rose gold 18K ทั้งหมดนะครับ ขอบหน้าปัด bezel ของตัวเรือนนี้ แสดงให้เห็นเวลา 24 ชั่วโมงที่สามารถปรับหมุนได้ทั้งซ้ายและขวาโชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกา GMT ได้ดี และขอบหน้าปัดนั้นมีการลงสีดำและสีน้ำตาลไว้ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือสไตล์ root beer ที่คนเรียกกัน หน้าปัด dial ที่มีสีดำดูตัดกับ rose gold ได้ดี และเสริมมิติให้ตัวนาฬิกามากขึ้น และในส่วนของหลักชั่วโมงและเข็มของนาฬิกานั้นก็มีการเคลือบสารเรืองแสงไว้ด้วยนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้สวมใส่เนี่ยสามารถมองเห็นเวลาได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น คุณเดินอยู่ในห้างที่แสงกระจายเข้ารอบตัวคุณมองนาฬิกาเห็นชัดอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันคุณเดินเลยเข้าไปจนถึงโซนโรงหนัง เมื่อคุณต้องเข้าไปอยู่ในโรงหนังเนี่ย บางนาฬิกาอาจจะมองเวลาไม่เห็นเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าสารเรืองแสงของ Rolex เนี่ยดีมากๆ เพราะต่อให้คุณอยู่ในโรงหนัง นาฬิกาข้อมือของคุณก็ยังคงดูเวลาได้อย่างส่องสว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเคลือบสารเรืองแสงตรงนี้ของ Rolex GMT2 เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ รวมถึงดีไซน์ของ marker ชั่วโมงที่มีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สามเหลี่ยม บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของ Rolex GMT ได้ดีมากๆ เพราะว่ามีดีไซน์ที่แตกต่างกันในส่วนของตัวหลักชั่วโมงนั่นเองครับ ตัดมาที่ส่วนของคริสตัลหรือกระจก แน่นอนครับว่า Rolex ให้ความสำคัญในการดูเวลามากๆ เพราะฉะนั้นกระจกจะต้องใส และเป็นวัสดุที่แข็งแรงด้วย โดยกระจกที่ Rolex เลือกใช้คือ Sapphire ครับ และบนกระจกมีการติดเลนส์ขยาย Cyclops Lens ที่พัฒนาขึ้นโดย Rolex ด้วยนะครับ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถมองในส่วนของตัว day หรือตัววันที่ได้อย่างชัดเจน กระจกใส แถมยังดูวันที่ได้ชัดเจน คงเป็นอะไรที่perfect มาก ๆ ในแง่ของการดูเวลานะครับ ในส่วนของตัวล็อกของนาฬิกาหรือ buckle ถูกออกแบบมาอย่างดีครับ เพราะเป็นแบบ double lock ที่มีการล็อกถึง 2 ชั้น ช่วยให้นาฬิกาของคุณนั้นปลอดภัยอยู่บนข้อมือของคุณอย่างแน่นอน ต่อให้ตัวใดตัวหนึ่งหลวม นาฬิกาของคุณก็จะไม่หลุดออกจากข้อมือ นี่คือฟังก์ชัน double lock ที่คุณจะได้ไปจากนาฬิกาเรือนนี้ รวมถึงการพัฒนาระบบขยายสายที่เรียกว่า Easy Link ที่มีแค่เฉพาะนาฬิกา Rolex เท่านั้น ที่จะช่วยปรับขยายความยาวของสายได้อีกถึง 5 มิลลิเมตรครับทำให้ผู้สวมใส่อย่างเราเนี่ยสวมใส่สบายได้ในทุกๆสภาพแวดล้อมทุกๆกิจกรรม สามารถขยับได้อีก 5 มิลลิเมตรนี่มีผลมากๆครับ ดังนั้นเรือนนี้ใส่สบายอย่างแน่นอนครับ ถัดมาคือในส่วนของเม็ดมะยมก็จะมีตราสัญลักษณ์ของ Rolex ติดไว้ด้วย ซึ่งวัสดุที่ทำเม็ดมะยมเป็น rose gold เช่นเดียวกัน และตอนแรกนะครับเม็ดมะยมเนี่ยจะอยู่ในสถานะที่ถูกขันเกลียวจนสุด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองต่างๆ พวกน้ำพวกอะไรด้วยนะครับ เมื่อเราคลายเกลียวออกมาเม็ดมะยมจะเด้งมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 อัตโนมัติ โดยตำแหน่งที่ 1 จะใช้สำหรับไขลานเติมพลังงานให้ตัวเรือน ซึ่ง Rolex เรือนนี้สามารถเติมพลังงานได้สูงถึง 70 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ นั่นแปลว่าถ้าคุณถอดวางไว้ในเย็นวันศุกร์และคุณตื่นไปทำงานในเช้าวันจันทร์พลังงานของตัวเรือนจะยังคงอยู่ นั่นเองครับ และต่อมาถ้าเราดึงเม็ดมะยมมาในตำแหน่งที่ 2 ในการปรับเนี่ยจะเป็นการปรับเข็มชั่วโมงแทน และถ้าเราดึงมาในตำแหน่งสุดท้ายหรือตำแหน่งที่ 3 นะครับ จะเป็นการปรับทุกเข็มรวมถึงเข็ม GMT ไปด้วย ในส่วนของการปรับวันที่คือการหมุนเข็มชั่วโมงไปเรื่อยๆให้ผ่านช่วงเที่ยงคืน และเราก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้วันที่ต้องการได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องใหม่ Caliber 3285 ที่ Rolex ออกแบบใช้กับนาฬิกา GMT เนี่ยมีฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถปรับได้หลากหลายมากขึ้นจริงๆ นาฬิกาเรือนนี้สำหรับผมนะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากๆกับคนที่ชอบตระกูล Rolex GMT และชอบความเป็น Rose Gold ตัวเรือนนี้ดูดี และดูไม่ฉูดฉาดจนเกินไปด้วย ลงตัวในหลายๆ ด้านนะครับ และยังช่วยให้เราสามารถดูเวลาได้2 Time Zone ถูกใจนักเดินทางอย่างแน่นอน โดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเรือนนี้ครับ และนี่คงเป็นหนึ่งในนาฬิกา GMT ที่ผมตามหามานานอย่างแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE Official THE HOROLOGY MOVEMENT สแกน QR Code และเข้าร่วมได้เลยนะครับ และเร็วๆนี้กับร้าน MVNT Service and Cafe ร้านซ่อมนาฬิกาคาเฟ่ใจกลางเมืองที่ห้างเกสรวิลเลจเร็วๆนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์รีวิวนาฬิกาลักษณะนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ